พายุคัลแมกีที่เคลื่อนมาสู่ประเทศไทยในช่วงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นสิ่งที่เราไม่ควรลืม และต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดพายุนี้มีความรุนแรงที่สามารถทำให้หลายพื้นที่เกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลันได้ จึงเป็นสาเหตุที่กรมทางหลวงต้องสั่งเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมให้พร้อมเพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย นายปิยพงษ์ จิวัฒนกุลไสาร อธิบดีกรมทางหลวง ได้เปิดเผยว่าพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจะเป็นจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดสุโขทัย จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดอ่างทอง และจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งอาจมีฝนตกต่อเนื่อง และน้ำล้นตลิ่งในบางจุดกรมทางหลวงได้สั่งให้สำนักงานทางหลวง และแขวงทางหลวงในพื้นที่เสี่ยงภัย เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมเตรียมความพร้อมด้านบุคลากร เครื่องจักรกล และอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัย แต่นี่ก็เป็นจุดที่มีความเป็นอันตรายและต้องเตรียมความพร้อมอย่างมาก เพราะพายุคัลแมกีอาจทำให้น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ จึงทำให้เกิดอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆ กรมทางหลวงได้มีการจัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชน โดยเร่งด่วน ทั้งในการอำนวยความสะดวกในการสัญจรและส่งมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์อาหารน้ำดื่มและของใช้จำเป็นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ประชาชน กรมทางหลวงได้มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสนับสนุนกำลังคนและทรัพยากรที่จำเป็นเพื่ออำนวยความสะดวกและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุคัลแมกีอย่างเต็มที่ ซึ่งการร่วมมือนี้เป็นสิ่งสำคัญในการช่วยเหลือและควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่เสี่ยงภัย เพื่อให้ประชาชนที่อาจต้องเดินทางผ่านพื้นที่เสี่ยงได้รับการเตือน และเตรียมความพร้อมกรมทางหลวงได้ติดตั้งป้ายเตือนและเสาแสดงแนวเขตทางอย่างชัดเจนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเพื่อเตือนผู้ใช้ทางให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทาง และเมื่อระดับน้ำลดลงจะมีการเร่งเข้าประเมินความเสียหาย และดำเนินการซ่อมแซมเบื้องต้นโดยเร็วเพื่อเปิดการจราจรให้ประชาชน สัญจรได้ตามปกติ นอกจากนี้กรมทางหลวงยังได้จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังพร้อมรายงานสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินในพื้นที่เสี่ยงภัย ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมที่สำคัญในการช่วยเหลือและควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ สำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางผ่านพื้นที่เสี่ยงภัย กรมทางหลวงได้มีการแจ้งเส้นทางเลี่ยงให้แก่ประชาชน เพื่อช่วยให้สามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัยและสะดวกสบาย ซึ่งเส้นทางเลี่ยงนี้จะช่วยให้ประชาชนสามารถเลี่ยงพื้นที่ที่มีความเสี่ยงในการเกิดอุทกภัยได้ เส้นทางเลี่ยงที่กรมทางหลวงแนะนำได้แก่ เส้นทางเลี่ยงจากบ้านหางดงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ไปยังบ้านนาคอเรือ ซึ่งเป็นเส้นทางท้องถิ่น จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าซอยข้างร้านโค้งงามการเกษตร และใช้เส้นทางท้องถิ่นไปบรรจบที่สหกรณ์นิคมนาคอเรือเลี้ยวขวาไปบ้านนาคอเรือ เส้นทางเลี่ยงจากสามแยกรินหลวง จังหวัดเชียงใหม่ ไปยังบ้านเมืองนะ ซึ่งจะใช้เส้นทางท้องถิ่นไปบรรจบที่หมู่บ้านหนองเขียวเลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวง หนึ่งสามสองสอง ที่กม หนึ่งสองห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ เลี้ยวขวาไปบ้านเมืองนะ และบ้านแก่น้อย เส้นทางเลี่ยงจากจังหวัดสุโขทัยไปยังจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งจะใช้เส้นทางที่ผ่านเขื่อนวังล่มวิ่งถนนท้องถิ่นไปบรรจบที่ทางหลวง สามสองสองหนึ่ง เลี้ยวซ้ายที่กม ศูนย์ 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 และเดินทางบนเส้นทางนี้ไปยังอำเภอทับทัน เส้นทางเลี่ยงจากจังหวัดอุทัยธานีไปยังเขื่อนวังล่ม ซึ่งจะใช้เส้นทางที่เลี้ยวซ้าย เข้าไปเขื่อนวังล่มวิ่งถนนท้องถิ่นไปบรรจบที่ทางหลวง สามสองสองหนึ่ง เลี้ยวซ้ายที่กม ศูนย์ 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 และเดินทางบนเส้นทางนี้ไปยังอำเภอทับทัน ถ้าประชาชนต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเส้นทางหรือแจ้งเหตุอุทกภัยบนทางหลวง สามารถติดต่อสายด่วนกรมทางหลวง หนึ่งห้าแปดหก โทรฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อรับคำแนะนำและช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ เมื่อพายุคัลแมกีมาถึงการเตรียมความพร้อมและร่วมมือกันเป็นสิ่งสำคัญในการช่วยเหลือและควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่เสี่ยงภัย จึงเชิญให้ประชาชนทุกคนเฝ้าระวังและติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือกับพายุและอุทกภัยที่อาจเกิดขึ้น